ลำปำ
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 นี่คือมิสเตอร์ยาบนะครับ เป็นผู้ผลิตและวิจัยผลิตภัณฑ์ลำปำให้บริษัทลำปำแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ นี่คือเนเธอร์แลนด์ โรงงานผลิตจริงๆ พี่น้องที่สงสัยก็วันนี้ได้เห็นชัดเจนแล้วว่าเรานำเข้าและผลิตที่โรงงานผลิตเนเธอร์แลนด์นะครับ
Can you say that you produce for the lampam?
Just for
Can you say that you produce one of the product for the
Yeah, this is all lampam.
Yeah.
Yeah, look.
Only lampam, right?
Only lampam.
Only lampam,
Lampam, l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 ampam. PC50 also. All lampam.
All of this.
All of this นะ
Yes.
นี่นะคะ ลูกค้าที่รอฮีโมฟิล A18 นะคะ รอได้เลยนะคะ นี่นะคะ รอจัดส่งนะคะ
อีกไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอค่ะ แล้วก็มีบิ๊กเกมนะคะ บิ๊กเกม A18 นะคะฮีโมฟิลนะคะซานโตลินนะคะ ตัว D811 นะคะ ค่ะ ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ PC50 นะคะ ค่ะ รอจัดส่งอยู่ทางนั้นเลยนะคะ รอเลยค่ะ